อันนี้น่าจะเตรียมดินไว้ สำหรับหว่านข้าว อยู่หลังสวน ร่มเย็นวึงวึง ฝนยังไม่ตกมันก็จะแห้งแล้งแห้งแล้ง อันนี้ก็ยังอยู่ที่ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าต้นอ่อนของอะไรนะคะ ต้องรอสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่ามันคือต้นอ่อนของอะไร นี่ก็เหมือนกัน หรือจะเป็นผักกวางตุ้ง ที่มันออกดอกสีเหลืองๆ อันนี้ก็ ผักหอมป้อม แล้วก็ เหมือนเดิมก็คือ ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเบี้ยผักอะไร อันนี้ก็ยังเป็นหนองน้ำคั่นอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูหน่อไม้นะคะ ร่องน้ำตรงนี้ อันนี้เป็นหนองน้ำ เป็นหนองน้ำที่ไม่มีน้ำ แต่หน้าฝนน่าจะมีน้ำ อันนี้คือ กระเฉดน้ำ ที่ลงเบี้ยไว้ กระเฉดน้ำ ยาว อันนี้คือกระเฉดน้ำ ก็หน่อไม้ ปุ๊บ ปุ๊บ ผักคุณตู่ อีสานจะเอาผักคุณตู่ไปใส่กับพวกแกง อันนี้ก็ ผัก กระเฉดน้ำกำลังลง กำลังลงนะคะ แปลงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอ่อนของอะไรเหมือนเดิม มันยังเล็กอยู่ ยังแยกไม่ออก แต่ว่าฝั่งนี้คือสะระแหน่ ฝั่งนี้คือสะระแหน่นะคะ นี่คือสะระแหน่ สะระแหน่ คือสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ทั้งแถบเลย แล้วก็อันนี้ผักชีใบเลื่อย บ้านเฮาก็เอิ้นผักหอมเปเนาะ เนี่ย ผักหอมเป นี่คือผักหอมเป คือผักหอมเป หน่อไม้ อันนี้ต้นอ่อน ต้นอ่อน น่าจะเป็นกวางตุ้ง น่าจะเป็นกวางตุ้งนะคะ ทั้งแถบเลย ทั้งแถบ กวางตุ้ง อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ต้องรอมันโตอีกสักนิดนึงก่อน เพราะว่าไม่ได้ปลูกเองนะคะ ส่วนตัวนั้นก็คือถั่ว น่าจะเป็นถั่วฝักยาว น่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว อันนี้คือต้นกระถิน อันนี้คือต้นกระถินนะคะ นี่ต้นกระถิน กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆด้วยจ้ะ กระถิน อันนี้ก็แปลงสะระแหน่นะคะ ก็คือเหลือทางเดินแค่นิดเดียว ที่เหลือไม่ว่าง มองได้ว่างปลูกเบิด จะปลูกอิหยังแหน่ อันนี้ก็สะระแหน่ สะระแหน่นะคะ สะระแหน่ หน่อไม้ เห็นชัดไหม น่าจะไม่มีออเดอร์นะคะ มันถึงได้ยาวขนาดนี้ ปกติจะเกลี้ยง อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวหมดเลย ทั้งแถบ เดี๋ยวมาถ่ายฝั่งนี้ ก็ระหว่างถั่วฝักยาว อันนี้ก็หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ปลูก อ๋อ เหี้ย หน่อไม้ หน่อไม้ กระเถิบมาอีกนิดนึง อยู่ติดติดกัน เป็นสะระแหน่ ปึ๊บ กระเถิบมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เป็นถั่วฝักยาว อ่ะ ข้างๆถั่วฝักยาวกระเถิบลงมาอีกนิดนึง เป็นเบี้ยผัก กวางตุ้ง ดอกสีเหลืองๆ แล้วก็กระเถิบมาเป็นหน่อไม้ ปลูกหน่อไม้ แล้วก็เป็น ถั่ว แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นลงเบี้ยผักไว้ แต่เอากระสอบปิดมาให้มันเหี่ยวนะคะ เพราะว่าน่าจะเพิ่งลง แต่ก็คือยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้ก็หน่อไม้ ใครอยู่ใกล้สามารถสั่งออเดอร์หน่อไม้ได้ อันนี้ก็หน่อไม้ หน่อไม้ แล้วก็ระหว่างหน่อไม้ก็จะมี ถั่ว มีถั่ว มีเบี้ยผัก ทั้งแถบ เยอะมาก แล้วก็ลมเย็นมาก ส่วนข้างบนคือต้นกล้วย สวนกล้วย สวนกล้วย พ่ออันนี้เบี้ยผักหยัง อ๋อ ภาษาอีสานคือผักกะจ้อน ดอกสีเหลืองๆ ป้าจะ
คือไปทาแปลงหัวหอม
ใช่แปะทายเบิดแล้ว ส่วนไผ่นั่นปลูกมะฮุ่งเลย
ต้นผู้งามอยู่ที่ไทยมันเสียง
ของไผ่ อันนั้น สวน ต้นบักฮุงค่ะ ปลูกต้นบักฮุงสวนข้างๆ ต้นบักฮุง หน่อไม้ทั้งแถบเลยนะคะ หน่อไม้ถั่ว เอ้า ปลูกยังอีกเนี่ย นี่ปลูกยังนี่ต้นยังเนี่ย ฮะ อ๋อ ส่วนอันนี้คือต้นบวบนะคะ ต้นบวบ ต้นบวบ แล้วก็ผักกาดจอนต้นบวบ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทุกสัปดาห์ให้ดูนะคะ ว่าสวนมันจะ ขนาดไหน
หากินครับ นี่
ไอ้เนี่ยมันยกหัวนี่สิ
มันคืออย่าง เดี๋ยว ให้คอย
กบ
กบ อยู่เสียวะ ใส่ตุ่ม
กบหน้าในกอไผ่มัน
นี่
อ๋อ
ไว้ดึงออกมาอยู่บ่
จะดึงมันออกมายังไม่ต้องดอก ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งได้นี่
เอามาเลี้ยงอีก ปล่อยธรรมชาติ กระปูกระไรอยู่เนาะ
เห็นบ่เปิ้น
เห็นอยู่
ฮะ